กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องชุติเดชโหราศาสตร์ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือนครับ ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดรูปกระดิ่งข้างล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชุติเดชโหราศาสตร์ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม จนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ โดยประมาณครับ ชาวลัคนาราศีมังกร คุณมีดาวพระเสาร์เป็นดาวเจริญตนุ เป็นดาวประจำตัว และเป็นดาววาสนาของคนราศีมังกรครับ ซึ่งตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้ดาวพระเสาร์สถิตอยู่ที่เรือนตนุ ได้ครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี และในทางโหราศาสตร์พราหมณ์นั้น ตำแหน่งของดาวพระเสาร์นี้เป็นศาสโยคปัญจมหาบุรุษโยค ที่ช่วยส่งเสริมวาสนาของคุณในเรื่องของความอดทน ความขยันขันแข็ง สามารถเอาชนะอุปสรรคปัญหาในทุกรูปแบบได้ครับ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกร มีวาสนาเสริมดวงอย่างแท้จริงครับ ส่งเสริมกำลังใจที่เข้มแข็ง มีความเชื่อมั่นในตนเอง ในการทำงานการประกอบอาชีพ คุณสามารถเอาชนะปัญหาต่างๆได้ เพราะความเชื่อมั่นและการลงมือทำของคุณเองครับ คุณจะมีพลัง ขยัน แคล่วคล่อง ทำสิ่งใดแล้วมักประสบความสำเร็จได้ครับ ซึ่งอาจต้องเหนื่อยยากลำบาก ต้องฟันฝ่าอุปสรรคพอสมควรเลยครับ แต่ถ้าคุณได้ลงมือทำแล้ว คุณก็จะทำได้อย่างราบรื่นและมีโอกาสสำเร็จสูงครับ ตามรูปแบบของดาวพระเสาร์ ซึ่งเป็นเสาเป็นโครงสร้างหลักของสิ่งปลูกสร้างในทุกรูปแบบครับ มีความเข้มแข็งหนักแน่น มั่นคงและทรงพลัง แล้วความก้าวหน้าความสำเร็จจะเป็นของคุณชาวลัคนาราศีมังกรครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีมังกร คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจริญกรรมะ ที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงาน ในเดือนพฤศจิกายน ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบสามนี้ครับ ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ที่เรือนกรรมะ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ส่งผลให้ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสาม พฤศจิกายนนี้ ดวงการงานของชาวลัคนาราศีมังกรนั้น คุณจะโดดเด่นในอาชีพหน้าที่การงานของคุณครับ จะมีความมั่นคงเป็นหลักเป็นฐาน มีความเจริญก้าวหน้าได้ครับ เพราะดาวพระศุกร์จะช่วยส่งเสริมให้กับชาวลัคนาราศีมังกร มีเสน่ห์เมตตามหานิยม มีคำพูดวาจาที่มีเสน่ห์มีเครดิต ทำการค้าการขายก็ดี มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สำหรับผู้ที่ทำงานบริษัทเป็นพนักงานประจำ งานของคุณจะยังมั่นคงดีครับ มีความก้าวหน้าได้ รวมถึงถ้าช่วงนี้เป็นช่วงของการพิจารณาความดีความชอบ คุณก็จะได้รับโอกาสนั้นด้วยครับเพราะตำแหน่งของดาวพระศุกร์นี้ได้เป็นตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีชาวลัคนาราศีมังกรคุณก็จะมีเกณฑ์โอกาสได้รับเลือกจากหัวหน้าเจ้านายผู้บังคับบัญชาเป็นพิเศษด้วยครับ ส่วนผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการบริษัทธุรกิจส่วนตัวร้านค้า กิจการของคุณกำลังเติบโตครับมีรายได้ที่ดีมียอดขายที่เพิ่มขึ้น ธุรกิจของคุณจะโดดเด่นเป็นที่นิยมของลูกค้า ลูกค้าจะจดจำและบอกต่อครับรวมถึงคุณจะมีโอกาสได้ขยับขยายต่อยอดธุรกิจ และเพิ่มช่องทางการตลาดได้ครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่กำลังหางานกำลังว่างงานอยู่ คุณก็จะมีโอกาสได้รับงานให้เลือก ให้คุณได้เลือกทำครับและเป็นงานที่ถูกใจกับคุณเพราะดาวเจริญการงานคุณได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ย่อมส่งผลดีทางด้านอาชีพการงานของคุณเป็นอย่างแน่นอนครับ ต่อมาวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน เวลาตีห้าสามสิบนาทีเป็นต้นไป ดาวพระศุกร์ดาวเจริญการงานของคุณจะย้ายราศีเข้าสถิตที่เรือนลาภะได้ตำแหน่งเป็นประเกษตรที่แปลว่าอ่อนแอไม่มั่นคงไม่ต่อเนื่อง โดยมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจริญลาภะไปสถิตอยู่ที่เรือนปุตตะได้ตำแหน่งเป็นประเกษตรเช่นกันครับ เป็นการแลกเรือนกัน ส่งผลให้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคมของปีนี้ครับ ดวงการงานของชาวลัคนาราศีมังกรนั้น สำหรับผู้ที่ทำงานประจำพนักงานบริษัท หน้าที่การงานคุณ อาจจะไม่ค่อยลงตัวยังไม่ราบรื่นครับงานที่ทำไปแล้วก็มีโอกาสต้องกลับมาแก้ไขอีก หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือ งานผลงานโปรเจกต์โครงการที่คุณกำลังทำกำลังเตรียมนำเสนออยู่นั้นก็มีโอกาสต้องถูกระงับหรือชะลอไว้ก่อนครับ ส่วนเรื่องของลาภผล ผลตอบแทนจากการทำงานนั้น คุณก็จะมีเกณฑ์มีโอกาสได้รับลาภผลผลตอบแทนโดยมีผู้อื่นมามอบให้กับคุณครับโดยเสน่หาหรือความชอบส่วนตัว แต่ถ้าคุณไม่จัดเก็บให้ดี ก็มีเกณฑ์ที่จะถูกผู้อื่นเบียดแย่งชิงเอาไปครับ เพราะทั้งเรือนปุตตะและลาภะนั้นก็ต่างต่างแปลว่าสิ่งที่ได้มาใหม่ และตำแหน่งประ ก็แปลว่าเป็นของผู้อื่นดังนั้นเมื่อคุณได้ลาภผลได้รับ ผลตอบแทนมาแล้วก็ขอให้คุณเก็บรักษาให้ดีมิฉะนั้น อาจถูกแย่งเอาไปครับ ทั้งนี้รวมถึงเรื่องของผลงานในการทำงานในหน้าที่ของคุณ คุณก็จะมีเกณฑ์ถูกผู้อื่นเคลมผลงานสวมรอยเอาความดีความชอบนั้นไปครับ ก็ขอแจ้งเตือนให้ชาวลัคนาราศีมังกรได้รู้และเข้าใจโดยไม่ประมาทครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้หากชาวลัคนาราศีมังกร ต้องการเสริมดวงทางด้านการงานควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางไสยาสน์ครับควรไปทำบุญหากทำบุญเป็นเงินควรเป็นจำนวนที่ลงท้ายแปดบาทซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระอังคารครับ หรือการบริจาคเงินสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์แพทย์เครื่องมือแพทย์ผ่าตัดให้กับโรงพยาบาลเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีมังกรคุณมีดาวพระราหูเป็นดาวเจริญกดุมภะที่แปลว่าการเงินรายได้ทรัพย์สิน ตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้ ดาวพระราหูสถิตอยู่ที่เรือนพันธุ ที่แปลว่าบ้านที่พักอาศัยที่ดินรถยนต์และยานพาหนะครับ ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็ง เป็นอุดมเกณฑ์และเทวีโชค ส่งผลให้ดวงการเงินของชาวลัคนาราศีมังกร ในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ คุณก็จะมีความตั้งมั่นตั้งใจในการประกอบอาชีพในการทำมาหาเงิน ดวงการเงินของคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้ยังถือว่าเป็นปกติดีครับ สามารถมีรายได้ จากการทำงานเข้ามาโดยไม่ขาดครับ ซึ่งการทำมาหาเงินของคุณจะช่วยส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีมังกร คุณก็จะมีเกณฑ์ ที่จะเป็นเจ้าของบ้านที่ดินหรือได้รถยนต์ หรืออสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบอื่นครับ เรียกได้ว่ามีเงินเป็นหลักทรัพย์ มีทรัพย์สินเป็นหลักฐานได้ ส่วนชาวลัคนาราศีมังกร ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการเงิน เจ้าหน้าที่การเงิน เจ้าหน้าที่ธนาคาร นายทุนผู้จัดสรรทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน ใครลงทุนในหุ้น หรือกองทุนรวมครับ ก็จะมีโอกาสได้ใช้ความรู้ความสามารถของคุณ ในการเห็นโอกาสช่องทาง ในการทำกำไรได้ จากการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ หรือผลประโยชน์งานธุรกิจที่คุณทำอยู่ครับ และอีกความหมายหนึ่งก็คือ คุณก็จะมีโอกาสได้รับหลักทรัพย์หรือผลประโยชน์ รายได้จากบุพการี พ่อแม่หรือญาติพี่น้องของคุณครับ โดยในในเดือนพฤศจิกายนนี้หากชาวลัคนาราศีมังกร ต้องการเสริมดวงทางด้านการเงิน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสายญาติครับ ควรไปทำบุญ หากทำบุญเป็นเงินควรเป็นจำนวนที่ลงท้าย แปด บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระอังคาร หรือการบริจาค เงินสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์แพทย์เครื่องมือแพทย์ผ่าตัดให้กับโรงพยาบาลครับ เมื่อทำบุญแล้ว ขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงความรัก ชาวลัคนาราศีมังกรคุณมีดาวพระจันทร์เป็นดาวเจริญปัตตนิ ที่แปลว่าคู่ครอง คนรัก ซึ่งนับเป็นดวงชะตาพิเศษครับ เพราะดาวพระจันทร์นี้โคจรเร็วย้ายราศีทุกๆสองวันครึ่งโดยประมาณ ดังนั้นเราจะดูพิจารณาเป็นช่วงครับ โดยเน้นที่ช่วงที่ดาวความรักของคุณสถิตอยู่ที่เรือนทุสถานะ และพิจารณาที่การกะดาวแทนภพครับ โดยในวันที่ สิบหกถึงสิบแปด พฤศจิกายนนี้ ดาวพระจันทร์ ดาวความรักของคุณยังคงสถิตอยู่ที่เรือนมรณะ ได้ตำแหน่งเป็นพินทุบาท ที่แปลว่าจุดเสีย จุดช้ำ หรือจุดรั่ว ส่งผลให้ดวงความรักของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงสามวันนี้ครับ เรียกได้ว่าเป็นจุดเปราะบาง การใช้ชีวิตคู่อาจไม่ค่อยราบรื่นครับ ความสัมพันธ์อาจมีสะดุด อาจเป็นเรื่องของความขัดแย้งความเห็นไม่ตรงกัน บางคู่อาจทำตัวห่างเหินกันครับ หรืออย่างน้อยก็ไม่มีเวลาเอาใจใส่ให้กันและกัน รวมถึงอาจมีเหตุให้ต้องเดินทางห่างไกลกันครับ จะด้วยเหตุผลของการทำงาน หรือเหตุผลส่วนตัว ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกร คุณใช้ปิยวาจา ประนีประนอม ถนอมน้ำใจกันครับ ส่วนชาวลัคนาราศีมังกรผู้ที่ยังโสดในช่วงนี้ หากมีคนเข้ามาขอคุยด้วย เข้ามาขอตีสนิท ขอให้คุณเตือนตัวเองและระมัดระวังครับ เพราะมีเกณฑ์เสี่ยงที่จะถูกหลอกและถูกโกงครับ ดังนั้นจึงควรวางแผนเตรียมการไว้ล่วงหน้าครับ สำหรับห้วงวันไหนในเดือนตุลาคมที่ไม่ได้กล่าวไว้นั้น คือวันที่ดวงความรักของชาวลัคนาราศีมังกร ยังคงเป็นปกติครับ โดยในเดือนพฤศจิกายนนี้หากชาวลัคนาราศีมังกรต้องการเสริมดวงทางด้านความรัก ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับ ควรไปทำบุญ หากทำบุญเป็นเงินควรเป็นจำนวนที่ลงท้าย สิบห้า บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระจันทร์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ดวงโชคลาภ ชาวลัคนาราศีมังกร คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ที่แปลว่าโชคลาภที่ได้จากตนเอง การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ในวันที่ หนึ่งถึงสิบสาม พฤศจิกายนนี้ครับ ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ที่ภพกัมมะ ที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงาน ฉะนั้นในช่วงนี้เลขนำโชคของคุณคือ เลขเกี่ยวกับการทำงาน การประกอบอาชีพของคุณ หรือเลขประจำตัวของคุณในที่ทำงานครับ ต่อมาวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน จนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคมของปีนี้ ดาวพระศุกร์จะย้ายราศีเข้าสถิตอยู่ที่เรือนวินาศครับ ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโชคของคุณคือ เลขเกี่ยวกับตำแหน่งงาน เลขประจำตัวในที่ทำงานของคุณ หรือเลขเบอร์โทรศัพท์เพื่อนสนิทของคุณครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ หากชาวลัคนาราศีมังกรต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภ ในช่วงที่ หนึ่งถึงสิบสาม ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางรำพึงครับ ควรไปทำบุญ หากทำบุญเป็นเงิน ควรเป็นจำนวนที่ลงท้าย ยี่สิบเอ็ด บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระศุกร์ครับ หรือบริจาคสิ่งของเป็นอาหารขนมเสื้อผ้าให้กับผู้ยากไร้เพื่อโอกาสสถานศึกษา โรงเรียนที่ขาดแคลนครับ เมื่อทำบุญแล้ว ขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ และการเสริมดวงทางด้านโชคลาภในช่วงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน จนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคมของปีนี้ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสายญาติครับ ควรไปทำบุญ หากทำบุญเป็นเงินควรเป็นจำนวนที่ลงท้าย แปด บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระอังคารครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ท้ายคลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญ ขอบพระคุณครับ